แต่งหน้าไปนำ
อ้าว
มันเห็นนมบ่
บ่
โอเค
พี่อาจูมาตอบแล้วนะครับ ว่าเป็นหยังคือไห้อยู่เทิงรถ เป็นหยัง อั่น เป็นจั่งใดเว้าให้น้องฟังเบิ่ง เป็นหยังคือเป็นท้อบ่หรือจั่งใด เขาคือถามมาหลายแท้ เอฟ ซี เขาถามมา เขาเป็นห่วง เขาเป็นใย เขาถามมานั่น เป็นได เป็นจั่งใดก็เดี๋ยวนี้ ฮะ คือไห้ ไห้เฮ็ดหยัง เพื่ออิหยัง เพราะอิหยัง ขนาดหลับก็ยังไห้ ไห้ไปเฮ็ดอิหยัง เจ้าเป็นอิหยังของเจ้ากันแน่ เว้ามาเบิ่งล่ะ ฮะ
อีหลีแล้วก็บ่
เดี๋ยว เว้า เว้า เว้ามาเบิ่ง เว้าดีดีเว้าดีดี เออ
อีหลีแล้วก็บ่ได้อยาก
เอาเอาเอาดีดี เอาดีดีเอาจริง
โอ๊ย <laughs> อีหลีแล้วก็บ่ได้อยากไห้ดอกครับ มื้อนั้นมัน มันงานมันเมื่อยนำแล้วก็บ่ได้นอนแล้วทีนี้ก็นอนอยู่เทิงรถ
เออ
เออน้องมันเลยถ่ายจั่งซี้นะครับ
เออ
บัดนี้มันบังเอิญไปใส่ฟิลเตอร์
เออ
มันนั่นเป็นฟิลเตอร์ไห้บัดนี้
เออ
มันก็เลยไห้ครับผม
บาดนี้เขาเจ้าเลยเข้าใจผิดเลยบาดนี้ เขาเข้าใจผิดบาดนี้ว่าพี่อาจูทำไมร้องไห้วะซั่น
เออ แล้วคอมเมนต์หลายบ่
คอมเมนต์หลายอยู่เดะ
บ่
ประมาณเกือบซาวคอมเมนต์อยู่เดะ
เออ
ว่าพี่อาจูเป็นอะไรวะซั่น
เออ นอนอยู่ยังไห้จั่งซี้บ่
เออ นอนอยู่ยังไห้
ผมบ่ได้นอนอยู่ยังไห้ครับ
น้ำตาย้อยโปกโปกอยู่
ผมนอนน้ำลายเหย แต่ว่า อั่น ฟิลเตอร์มันเป็นฟิลเตอร์น้ำตาฟิลเตอร์ไห้
น้ำแต่ว่าแต่ว่าน้ำลายน่ะของจริง
<laughs>
เอาก็ไหลเต็มหัวก่อนแล้วบ่
<laughs> น้ำลายน่ะของจริง เออ
นั่นล่ะครับ
ประมาณนี้นะครับ
บ่ บ่ได้ไห้ครับบ่ได้ไห้
ไม่ได้มีอะไรนะครับบ่ได้เป็นหยัง
ครับผม
ก็ปกติ
เมื่อแต่ว่าเมื่อยอีหลีเดะ
เออ เมื่อยอีหลี
<laughs> เมื่อยอีหลีแต่ว่าบ่ได้ไห้ครับ
เออ จักพ่อแม่พี่น้องสิได้ยินเสียงพี่อาจูบ่บุนี่นะครับ เพราะว่าอยู่ไกลกันแรง
<laughs>
บ่ได้ อันนี้บ่ได้ถ่ายใน เอ่อ ผมถ่ายแบบโหมดภาพยนตร์นะครับ มันเลยเป็นแนว
แต่งหน้าขึ้น
เออ
ฉากหนึ่งก่อน
เออ นี่ล่ะ เดี๋ยวสิเอาใหม่นะครับ